ประกาศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ เรื่อง เจตจำนงสุจริต ในการบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ มุ่งเน้นที่จะบริหารจัดการองค์กร อย่างมีธรรมาภิบาล โดยให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และประพฤติมิชอบ เพื่อสร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่นแก่สังคม ว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ เป็นองค์กรธรรมาภิบาล ในฐานะผู้บริหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ จึงประกาศเจตจำนง ในการบริหารงาน ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ พร้อมรับผิดชอบ และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ ทั้งนี้ ขอให้บุคลากรทุกคน มุ่งมั่นปฏิบัติงาน ตามภารกิจด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต มีคุณธรรม และปราศจากการทุจริต ภายใต้นโยบายดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านความโปร่งใส คือเปิดเผยข้อมูล การดำเนินการภารกิจของหน่วยงาน รวมถึงข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง เปิดโอกาสให้ประชาชน หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เข้ามีส่วนร่วมในการตรวจสอบ และมีระบบการบริหารจัดการ เรื่องร้องเรียนที่ชัดเจน สอง ด้านความพร้อมรับผิด คือ มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติราชการอย่างเต็มประสิทธิภาพ ภายใต้กฎหมายระเบียบวิธีการที่ถูกต้อง รับผิดชอบต่อการตัดสินใจ และการบริหารงานและพร้อมที่ ถูกตรวจสอบเพื่อให้ประชาชนและผู้มีส่วนได้เสีย เกิดความเชื่อมั่นต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ สาม ด้าน ด้านความปลอดจากการทุจริตคือ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้แก่ตนเอง หรือรับสินบน สี่ ด้านวัฒนธรรม คุณธรรมในองค์กร คือ ไม่ยอมรับการทุจริตทุกประเภท และไม่เพิกเฉยที่จะดำเนินการเพื่อยับยั้งการทุจริตในหน่วยงาน ห้า ด้านคุณธรรม การทำงานในหน่วยงาน คือ กำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานที่ชัดเจน มีความเป็นธรรมในการปฏิบัติงาน อำนวยความยุติธรรม และมีความโปร่งใสในการบริหารงานบุคคล การบริหารงานงบประมาณ และการมอบหมายงาน จึงประกาศให้ทราบ และถือปฏิบัติโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายประเสริฐวรสาร
ร่วมสรรสร้างทางสายใหม่ให้บึงกาฬ